กิ๊ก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 เนนน้อยอีคิวสั่งมาแล้วค่ะ อีคิวสั่งมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อีคิวสั่งมาแล้วค่ะ โกนหัวแล้วค่ะ เหลือแต่ขมอมค่ะ เนเน่โกนหัวแล้ว อี กิ้ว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 นี่นี่แม่โกนหัวให้เลยพ่อกลับมาจากส่งของ พ่อกลับมาจากส่งของเสร็จแม่เลยเอ้าจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ เอ้า จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ มักเอ้มักมักมักจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ แม่รับโทรศัพท์ให้หน่อย กัดชะจ้าเอ๋เอาจ้าเอ๋กัน เอาจ้าเอ๋ จ้าเอ๋เร็วจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ เอาเอาใส่เอาใส่พ่อจ้าเอ๋ เอาใส่ เอาผ้าปิดตา จ้าเอ๋ เอาอีกเอาอีก เอาอีก จ้าเอ๋ เอาอีก เอาอีกเร็ว เอาอีก ปิดตาอีก ปิดตาเดี๋ยวพ่อจ้าเอ๋ ฮะ เอ๋อย่าร้องเอาปิด ปิด จ้าเอ๋ ปิด จ้าเอ๋ ลูกใครวะ ลูกใครวะ ลูกใครวะเนี่ย อะไรอะไรมือเป็นอะไรไหน เออ ไม่เอาไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่ปิดแล้วนี่ไม่ปิดแล้ว นี่ ไม่ปิดแล้วไม่ปิดแล้วไม่ปิดพอ พอพอพอแล้วพอแล้ว พอแล้วลูกพอแล้วนี่ ฮะ ปิดกับปิด จ้าเอ๋ ตาใสบ่กล่องพี่น้อง เล่นจ๊ะเอ๋กับเนเน่ครับผมพอดีแม่เพิ่นตัดผมเอ่อโกนหัวให้ ที่มื้อวานนี่ เพิ่นตัด แล้วมื้อนี้มาโกนให้อีก <laughs> อ่าไม่เล่นไม่เล่น เอา โอเคพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ